วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสมควร สกุลเทวัญพิทักษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง มอบหมายให้นางสาวนุชนาถ ชูเชิด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวปริชาติ ภูติยา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววันวิสาจันทวร เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าประสานงานโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และดำเนินกิจกรรมออกหน่วยเคลื่อนที่ เพื่อให้บริการด้านการดูแลสุขภาพ แก่แรงงาน ณ บริษัทเล้งเฮงอัคคีฟู้ดจำกัด
ใช่งาน
ตั้งอยู่ตำบลห้วยไผ่ อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ตอนนี้เราไว้ทำอะไรพื้นที่เนี้ย เป็นบ่อบำบัด
ในการประสานโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงนั้น พบว่าสถานประกอบกิจการใช้ที่ดิน
เนี่ยมีกะเพรา
บ่อน้ำ และพื้นที่ในบริเวณสถานประกอบการ ให้ลูกจ้างซึ่งส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าว ได้ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เพื่อไว้บริโภคในครอบครัว เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการครองชีพ ในส่วนการออกหน่วยเคลื่อนที่เพื่อให้บริการด้านการดูแลสุขภาพแก่แรงงาน เป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเกษียณอย่างมีคุณภาพ โดยมุ่งเน้นการเข้าส่งเสริมกิจกรรมด้านการดูแลสุขภาพ การสร้างความรู้วินัยการออม การดำเนินชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การดูแลสุขภาพอนามัยของตนเอง และการจัดสวัสดิการบริการด้านสุขภาพ มีลูกจ้างซึ่งเป็นแรงงานช่วงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบ คน การร่วมกิจกรรมแบ่งออกเป็น สอง รอบ รอบละ ยี่สิบห้า คน มีการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้จัดและผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวมหน้ากากอนามัยทุกคน มีการล้างมือโดยใช้เจลแอลกอฮอล์ และมีการจัดที่นั่งโดยมีระยะห่างตามมาตรการ Social Distancing วันวิสาจันทวร สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอ่างทอง รายงาน